คือเทศบาลเมืองกะทู้ก็เป็นที่ตั้งของศาลเจ้ากะทู้ เป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่ยาวนานที่สุดนะครับ ปีนี้ก็ 199 ปีนะครับ ซึ่งปีนี้ก็จะจัดรอเพื่อครบ 200 ปีในปีถัดไป หลักปฏิบัติของชาวกะทู้ก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ เราจะมีพิธีกินผักวันที่ 3 ถึง 11 ตุลาคมในปีนี้นะครับ ปี 2567 ก็เทศบาลกะทู้ก็สนับสนุน มีกิจกรรมคือตั้งโต๊ะที่หน้าเทศบาลเพื่อรับพระเวลาวันแห่นะครับ ปีนี้ซุ้มเทศบาลกะทู้ได้รื้อแล้วก็ทำใหม่ ซึ่งเราคิดว่าจะให้ทันปีหน้า จัดฉลองซุ้ม แล้วก็ทำเทศกาลกินเจ 200 ปีปีหน้านะครับ แต่ปีนี้ซุ้มเราคงทำไม่ทัน เราก็มีโต๊ะบูชาพระที่ศาลเจ้ากะทู้หน้าเทศบาลครับ และเทศบาลก็อุดหนุนให้ศาลเจ้ากะทู้ ซึ่งปีก่อนๆ ทางเทศบาลอุดหนุนแค่ 100,000 นะครับ แต่ปีนี้เทศบาลให้ศาลเจ้ากะทู้ไป 200,000 บาทครับ ก็เจ้าหน้าที่เทศบาลก็ต้องอำนวยความสะดวกให้กับทางศาลเจ้าหมดนะครับ ไม่ว่าจะทำความสะอาดบริเวณศาลเจ้า ทำการฉีดน้ำล้างให้มีความสะอาดเพื่อต้อนรับคนกินผัก เทศบาลก็ไปอำนวยความสะดวกให้ครับ แล้วก็กองสาธารณสุขก็ไปดูเรื่องอาหารถูกสุขอนามัยหรือไม่นะครับ ก็ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องก็เทศบาลส่งไปช่วยศาลเจ้ากะทู้นะครับ เราจะช่วยกันทุกด้านที่ทั้งเขาร้องขอและไม่ร้องขอ เราก็ไปช่วยดูทุกส่วนทุกหน่วยที่เทศบาลกะทู้สังกัด และเกี่ยวข้องกับกิจกรรมครั้งนี้ ก็ไปทุกกองเลยครับ ก็สนับสนุนประเพณีเป็นอย่างดี ซึ่งเราเวลากินผักก็ไม่เกี่ยวกับศาสนาใดนะครับ ศาสนาใดก็เข้าร่วมได้ เพราะไม่ผิดหลักศาสนาทุกอย่างเลยนะครับ ก็เชิญชวนพี่น้องชาวภูเก็ตและนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวภูเก็ตในระหว่างนี้ ก็มาถือศีลกินผักเพื่อได้บุญได้กุศลนะครับ แล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารประจำวันของเรา จะได้บุญกุศลอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าจิตศรัทธาเพื่อเปลี่ยนแปลงการดำรงชีวิตช่วง 9 วันก็ยังดีครับ โดยไม่บริโภคเนื้อสัตว์เลยนะครับ ขอเชิญชวนครับ